สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox ตอนนี้ผมจะโดดเรียน จากครูหน้าหด ใช่แต่แกหนี จากโรงเรียนนี้ แกจะโดน ไม้บรรทัด ก่อนเราจะไปกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปตอนต่อไป ไปกันเลย let's go อืม สวัสดีครูครูสวัสดีครูขอกระโดดหน่อยชึบ ชึบชึบชึบโอเค แล้วก็ เราก็แค่เอาอันนี้ไป โอเคแล้วก็ขึ้นไปแล้วครับครู โอเค ตอนนี้น่าจะอยู่ท่อระบาย อากาศว้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคไป ชึบ ชึบชึบชึบ ชึบโอเคขึ้นไป สวัสดีเพื่อนสวัสดี แล้วก็ไปเปิดเปิด เปิดแล้วก็เปิดอ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคไปดีกว่า โอเคขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน โอเคแล้วก็ขึ้นลิฟต์ เปิดชั้นลอยได้ โอเครอฉันหน่อยสิเพื่อน โอเคโอเคโดนเกือบโดนหนีบโอเคไปขึ้นไปเลย เพื่อนรอฉันหน่อยสิ รออะไรเหรอ ไปละ นี่ห้องอะไรเราไปดูสิ โอเคห้องสวัสดีเพื่อนสวัสดี โอเคแล้วก็ลงไป
A few moments later.
วีโอเค บาย ไหนไม่ครูผมก็จะกลับไปกินมาม่า บายครับครู ผมหาเรื่อง ไปครู ก่อนเถอะ อาชืบว่าอาชืบ แล้วก็แค่ขึ้นไป อาชืบ อาชืบขึ้นไป ขึ้นไป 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 แล้วก็ลง ว้า ไม่มีครั้งต่อไป อาชืบโอเคไม่พลาดแล้วล่ะ ส่งตัวให้ดีไม่งั้นจะล่วงล่วง แล้วต้องไปทีละนิดทีละหน่อย อาชืบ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  ไม่งั้นจะล่วง ไม่งั้นจะล่วงจะล่วงโอเคเกือบล่วง โอเคแล้วกระโดด กระโดด แล้วก็กระโดดว้า โอเค มีปืนแต่เราไม่ใช้ พอดีม่วงว้า โอเค แล้วก็จะกระโดดขึ้นเงียว ปล่อย โอเคแล้วก็กระโดดชืบอันหนึ่ง สอง ไว้ไว้ไว้เกือบล่วง แล้วก็อันสาม แล้วก็ครั้งสุดท้ายอะชืบโอเคพอดีเป๊ะ ขึ้นไป น่าจะทำแต้ม วันแรกบาสเกตบอล ไม่ โอเคสวัสดีครับ ตอนนี้ครูมาเขียนนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครูช้าชะมัด มาดีครับมาดีมาดีมาดีอะไรนะ ไปเยี่ยมไป ไม่เยี่ยมไป ครับ อาชีโอเค ไปถึงเวลาเล่นบาสเกตบอลอีกแล้ว ยิง โอเค ทำไมของเรานี่เขาขายอยู่จัง ไม่ใช่ เวลาหลบเลเซอร์วี What โอ้ย สวัสดีน้องสาวไปแล้ว
A few moments later.
นี่ห้องอาหาย ทางตัน นี่ตู้ M150 โอ้ ดีสักที แงน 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 เงี้ยว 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 ว้า เราจะไม่พลาดอีกแล้ว น้องสาวพี่ไปไหน น้องสาว น้องสาวรอพี่ก่อน น้องสาวพี่ไปแล้ว โอเค เราก็ไปทางนี้ โอเค เราก็ขึ้นไป ชื่อว่า โอเค โอเค ห้องโถง โอเค ฉันมีกฎให้แก ถ้าแกแข่งรถกับฉัน ถ้าแกชนะ ฉันจะให้นายโดด ถ้าแกแพ้ ฉันจะเจาะไม้บรรทัดฟาดตูด ผมเคยขับรถมาก่อน หนึ่ง สอง สาม ไปแล้วนะ สาว สาว พี่ขับรถอะไร คุณเนี่ยเอารถอะไรให้มาให้ผมเนี่ย น่าจะร่วงนะ ไปก่อนนะครับครู ไป ชนะ โอเค ไปแล้วครับครู โอเค ตอนนี้อยู่น่าจะหลังโรงเรียนแล้ว เว้อ เกือบร่วง เออ โทษนะ ไม่เคยปีนท่อนี้เลย โอเค ช้าๆ ไม่ต้องรีบ ว้าย ช้าๆ ไม่ต้องรีบนะ เราต้องไปช้าๆ โอเค ได้แล้ว ร่วงมากี่ครั้งแล้วกว่าจะได้ผ่านเนี่ย ว่าชึบ ว่าชึบ โอเค ครูทำไมอยู่ตรงนั้นเหรอครับครู ถึงเวลาไฟต์ต่อไฟต์ จะไม่ให้นายไปง่ายๆ หรอก นั่นเหรอ เจอน้ำลายผม ผมไม่อ่านหนังสือ ไป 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 ไปครับครู โอเค ครูไปแล้ว ไง รถโรงเรียน ไปดีกว่า ไปกินมาม่าที่บ้านเราดีกว่า บาย นั่งไหนดีนะ ตรงนี้ก็แล้วกัน
3 days later.
ตอนนี้พอแค่นี้ก่อนครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชมตอนต่อไป ตอนนี้สวัสดีครับ บาย